สวัสดีครับ วันนี้นะครับวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ปี หกหก นะครับ วันนี้ ผมจะทำการปลูกต้นพะยูงไหหลำนะครับ พะยูงไหหลำนะครับผม จริงๆผมเริ่มปลูกตั้งแต่ปี หกหนึ่ง แล้วนะครับ ปลูกมาเรื่อยๆนะครับ หลายร้อยต้น ตอนนี้ก็จะปลูกเพิ่มอีกแปลงตรงนี้นะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่โล่งว่างอยู่นะครับ สำหรับ การปลูกของผมนะครับ เรียนรู้ แล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยนะครับ ไม่ผิดไม่ถูก ผมทำการยกร่องนะครับ ยกร่องเหมือนเราปลูกอ้อยปลูกแตงโมมันสำปะหลังนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้เครื่องขุดเจาะนะครับ เดี๋ยวมีขึ้นคลิปให้ดูนะครับ ใช้ หกนิ้วหรือว่าแปดนิ้วนะครับ แล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วก็ ผมมีการลงแกบดำด้วยนะครับผม
หลังจากเจาะดินเสร็จนะครับ ผมจะทำการรองก้นหลุมด้วยปุ๋ย สูตรเสมอ สิบห้า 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 นะครับ นอกจากนั้นแล้วก็จะมีการใช้ปุ๋ยคอก เพื่อใช้ในการผสมดินที่เราจะปลูกนะครับ ตามที่เห็นจะเป็น ปุ๋ยคอกใช้ผสมกับดินปลูกอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับการปลูกนะครับ ผมจะทำการ ใช้ ไม้ไผ่นะครับ เนี่ยครับ ที่ผมสั่งซื้อมา แล้วก็ ตัดด้วยความยาว สามเมตรนะครับ ที่ผมจะทำก็คือผมจะทำการปลูก พร้อมกับ ไม้ไผ่ไปเลยนะครับผม ส่วนหลุมเนี่ยผมเจาะลึกประมาณ สี่สิบ เซนนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการกบลงไปก่อนนะครับ ก็กบลงไปนะครับ หลังจากเรากบลงไปแล้วนะครับ ก็ทำการอัดให้แน่นนะครับ เพราะว่า หลังจากนั้นแล้วเราก็จะทำการ ปลูกพะยูงตามไปเลยนะครับ ก็ ต้องมั่นใจนิดนึงว่า ไผ่จะไม่เอ็นนะครับ จากนั้นเราก็ แกะถุงไม้พะยูงนะครับ นะครับ พยายามอย่าให้ตุ้มแตกนะครับ ต้องพยายามไม่ให้ตุ้มแตก แบบนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ ปลูกลงไปโดยผมจะให้ชิดกับ ลำไม้ไผ่เลยนะครับ แล้วก็เอาดินลงไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็ไม้ไผ่กับพะยูงก็จะอยู่ด้วยกันไปเลยนะครับ ก็แบบนี้นะครับ แล้วก็เหยียบนิดนึงนะครับ เพื่อให้แน่น ก็เป็นอันเสร็จนะครับในหลุมที่หนึ่งเห็นว่าไม้ไผ่ก็จะตั้ง ตรงอย่างนี้เลยนะครับถ้าเราเจาะ ตื้นไปน้ำไม้ไผ่ก็จะล้มนะครับ ผมแนะนำว่าควรเจาะประมาณสักสี่สิบขึ้นนะครับสี่สิบ พอเราเจาะสี่สิบแล้วเนี่ยก็ทำการเอาดินถมลงไปก่อนประมาณครึ่งหนึ่งนะครับเหลือยี่สิบเซนเราค่อยปลูกพยุงตามอีกทีนะครับ ให้ดูคลิปการปลูกใกล้ๆอีกมุมหนึ่งนะครับเบื้องต้นก็อย่างที่บอกนะครับ ไม้ไผ่นะครับปักลงไปเลยนะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วก็ ดินนะครับ เอาลงไปก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ ทำการฉีก พยุงนะครับต้องระวังอย่าให้ตุ้มแตกนะครับ โอเคนะครับ ร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ จัดมุมตำแหน่งนะครับเพื่อให้พยุงเนี่ยเขาติดกับไม้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วก็ ผมได้นะครับ นะครับ เทคนิคของผมนี่ก็ง่ายๆเลยนะครับ ปลูกพร้อมกับ ไม้ค้ำเลยนะครับ ปลูกพร้อมไม้ค้ำนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็ทำเป็นลักษณะเป็นแอ่งไว้นิดนึงนะครับเพื่อรับน้ำฝนนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมเพราะว่าเรามีร่องระบายน้ำด้านข้างนะครับ เสร็จแล้วก็เหยียบนิดนึงนะครับ พอประมาณนะครับให้แน่นนิดนึงนะครับ ไม่ต้องหนักมากนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ประมาณนี้ สำหรับการ ปลูกพะยูงไหหลำนะครับ แล้วเราก็ค่อยหาเชือกฟางมารัดตรงนี้นะครับ โอเคนั่นเองนะครับเสร็จแล้วเขาพอเขาโตขึ้นไปแล้วก็รัดตามไปเรื่อยนะครับนะครับจะสังเกตว่าไม้ไผ่ค่อนข้างแน่นนะครับ นี่ครับไม่โยกไม่อะไรนะครับ ก็เป็น ทริคแล้วก็เทคนิคของผมนะครับลองเอาไปใช้ดูนะครับผมปลูกพร้อมกับไม้ค้ำไปเลยครับแล้วก็ไม้ค้ำเนี่ย ผมใช้ไม้ไผ่นะครับผมก็ไม่รู้ว่าไม้ไผ่กับยูคาไหนทนกว่ากัน นะครับผม ก็ ลองลองดูนะครับแต่ผมมองว่ายูคาน่าจะ ปลูกเร็วหรือเปล่า ก็เลยลองใช้ไม้ไผ่ตัดสินใจใช้ไม้ไผ่นะครับ
และที่สำคัญเลยนะครับหลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วเนี่ยต้องทำการรดน้ำนะครับเพื่อให้ดินในถุงปลูกแล้วก็ดินใน แปลงปลูกนะครับมีการ ผสมผสานหรือเชื่อมกันนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับผมถ้าสามารถทำได้นะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็เหมือนกับว่าปล่อยให้ทางเทวดาเลี้ยงนะครับผม สำหรับแปลงปลูกนี้นะครับของผมจะอยู่ใกล้ระบบน้ำดังนั้นผมก็จะใช้โซลาร์เซลล์ดูดน้ำนะครับใช้ปั๊มไดโวดูดขึ้นมาเลี้ยงน้ำใน ร่อง ที่ทำเอาไว้นะครับ โดยในระหว่างร่องก็จะทำการปลูกข่าหรือตะไคร้หรืออะไรไปนะครับผม ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับแปลงปลูกพะยูงไหหลำในแปลงนี้จำนวน หนึ่งร้อยห้า ต้น นะครับปลูกวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ผมจะทำการอัปเดตให้ดู พัฒนาการของแปลงนี้ให้ดูเรื่อยนะครับที่ไร่จตุรเทพนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ